สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ กับเช้าวันเสาร์ที่ 20 สิงหาคม 2565 นะครับ เช้านี้คนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาติดตามดูทุเรียนต้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนต้นที่ผมได้ทำการรักษาไปเกี่ยวกับหนอนเจาะลำต้นนะครับหนอนเจาะลำต้น รักษาไปเมื่อ 7 วันที่แล้วนะครับ วันนี้ก็มาติดตามดูกันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราก็จะมาดูที่ใบทุเรียนของเรานะครับ ที่มันมีจุดสีเหลืองๆขาวๆอยู่ในเส้นใบนะครับ ว่าทุเรียนของเราเป็นอะไรนะครับ มาดูกันนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกนะครับ ตกแรงเลยนะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ ตกแรงตกหนักเลยนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ตกนะครับ นี่ครับ มาดูที่แผลเลยนะครับ นี่ครับ แผลที่ลำต้นนะครับ ดูที่ลำต้นก่อนนะครับ นี่ ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะครับ นี่ ครับ แห้งสนิทเลยนะครับหนอนเจาะมานี่นะครับ เจาะยาวมานี่นะครับ เจอตัวทางนี้นะครับ ผมก็ได้เปิดแผลแล้วก็ใช้ เนี่ยครับ ใช้ปูนนะครับทานะครับ ส่วนกิ่งนี้ก็ เมื่อคืนฝนตกนะครับมันก็ยุ่ยลงมาเนี่ยผมก็เลยใช้ปูนมาทาโปะไว้อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ ส่วนกิ่งนี้ก็ใช่นะครับเพื่อนๆมันเจาะเยอะนะครับ เนี่ย เพื่อนๆดูทุเรียนของเพื่อนๆดีๆนะครับช่วงเช้าๆเดินมาดูนะครับ ตอนเย็นก็ได้นะครับ ถ้ามีเวลานะครับ มันจะมีจุดดำๆนะครับ จุดดำๆเข้าไปนะครับ จุดดำๆแล้วก็จะมี เส้นของเศษของต้นทุเรียนเราเนี่ย มันจะมีออกมานะครับ ออกมาบ้างแล้วก็จะมีน้ำซึมออกมาเนี่ย ใช้นิ้วนะครับ ใช้เล็บเนี่ย จิกดูนะครับ ถ้ามันยุบเข้าไปเนี่ยแสดงว่าเป็นหนอนนะครับ เป็นหนอนตรงนี้เราต้องระวังนะครับ ยิ่งตรงเฉพาะที่บริเวณง่ามกิ่งนะครับ มันจะมีนะครับ ถ้าเจาะเข้าไปที่ใจกลางของลำต้นแล้วทุเรียนของเราอาจจะตายได้นะครับเนี่ยต้องระวังนะครับเพื่อนๆเนี่ยระวังดีๆนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ ใบทุเรียนที่มี จุดสีเหลืองๆขาวๆนะครับ อยู่ในเส้นใบ คลิปก่อนที่ผมทำไปก็คือ เป็นคลิปที่ ทำไปหลายสัปดาห์แล้วนะครับ ก็เกี่ยวกับการดูใบนะครับ ใบทุเรียนที่มันมีจุดเหลืองๆขาวๆอยู่ในเส้นใบนะครับต้นนี้ก็เป็นหลายหลายใบนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มหายไปแล้วนะครับเพื่อนๆนี่แทบไม่มีนะครับ แทบไม่มีนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเดินหาดูนะครับ เป็นใบลักษณะไหนนะครับ มันเริ่มหายนะครับ นี่เจอแล้วนะครับ เนี่ยนี่นะครับเพื่อนๆนี่นะนี่ เนี่ยนะครับเดี๋ยวมันมีน้ำฝนเดี๋ยวผมลูบน้ำฝนออกนะครับ นี่ครับเป็นจุดอย่างนี้นะครับนี่ เป็นจุดขาวๆเหลืองๆอยู่ในเส้นใบนะครับ นี่ครับ เราจะมาดูนะครับเนี่ย แรกๆนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นแบบนี้นะครับให้เพื่อนดูพลิกดูด้านหลังใบนะครับนี่นะครับพลิกดูแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้มือลูบนะครับมือลูบมาเนี่ยถ้ามันเรียบๆนะครับถ้ามันเรียบเหมือนไม่มีอะไรเลยเนี่ยแสดงว่า มันไม่ใช่เพลี้ยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นขรุขระนะครับเป็นขรุขระเป็นตะปุ่มตะป่ำนิดนึงเนี่ยแสดงว่าตรงนั้นอาจจะเป็นเพลี้ยหอยนะครับเพื่อนๆเนี่ยถ้าเรียบแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ มันอาจจะเป็นการขาดธาตุรองนะครับเพื่อนธาตุรองพวกแมกนีเซียมนะครับมันอาจจะขาดธาตุรองธาตุเสริมอย่างนี้นะครับ ที่สวนผมนะครับก็ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าไม่ถึง 50% นะครับ ผมจะไม่พ่นนะครับไม่พ่นถ้ามันเป็น 50% เป็นหลายๆใบนะครับมันเป็นลายจุดนะครับลายจุดหลายๆใบเต็มใบเนี่ยหลายๆนะครับ ก็จะพ่นเป็นลักษณะที่ว่า เป็นธาตุรองนะครับธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะธาตุรวมเลยนะครับเพื่อนๆจะไม่ใช้ธาตุเดี่ยวนะครับ ธาตุรองก็แมกนีเซียมนะครับ ธาตุเสริมก็พวกเหล็กพวกสังกะสีพวกแมงกานีสอะไรต่างๆนะครับ เอารวมมาเลยนะครับผมจะพ่นให้นะครับ ถ้ามันเป็นเยอะนะครับ ถ้าเป็นไม่มากผมจะไม่พ่นนะครับ เพราะ ว่าทางดินเราให้อยู่แล้วนะครับ ผมจะเน้นทางดินนะครับเพื่อนๆผมจะเน้นให้ทางดินเลยนะครับ ก็คือปุ๋ยทางดินไม่ขาดนะครับ ทุเรียนหรือว่าต้นไม้ต่างๆนะครับ มันอยู่ที่น้ำนะครับ ถ้าน้ำเราดีนะครับเราให้น้ำที่ดีเนี่ย ยังไงมันก็ ไม่มีปัญหาหรอกครับเพื่อนๆแล้วก็ให้ปุ๋ยที่พอนะครับ เน้นทางดินให้ได้นะครับเพื่อนๆส่วนทางใบมันจะเป็นแบบนี้บ้างนะครับนี่มันจะเป็นมีบ้างนะครับมีบ้างเนี่ยผมไม่ได้ไปอะไรมากมายนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ปล่อยเขานะครับ ถ้าเกิน 50% ค่อยมาพ่นนะครับ อาจจะพ่น7วันนะครับ7วันพ่นครั้งหนึ่งหรือว่า7วัน10วันอย่างนี้นะครับค่อยมาพ่นนะครับ การพ่นนะครับเพื่อนๆที่สวนผมจะไม่มีเรื่องของ การที่ว่าพ่นทางใบให้ พ่นทางใบเยอะเกินไปอย่างนี้นะครับ ก็เพราะว่า ทางใบเนี่ยมันกินได้ไวนะครับกินได้ไวแต่ว่าการพ่นนะครับ ส่วนมากมือใหม่นะครับมือใหม่ที่เป็นใบนะครับใบปลายใบไหม้เนี่ยนะครับส่วนมากจะหนักมือนะครับหนักมือ การพ่นที่สวนก็จะพ่นบางๆครับผิวขึ้นไปนะครับผิวขึ้นไปแล้วก็ผิวลงมาแค่นั้นนะครับ เพราะว่าปุ๋ยน้ำหรือว่าธาตุรองธาตุเสริมแรงต่างนะครับพอเราพ่นไปมันจะประจับที่ใบนะครับจับที่ใบเนี่ยเกาะที่ใบ กลัวมันจะปลดปล่อยธาตุอาหารได้หมดนะครับ มันจะเกาะตรงนั้นนะครับ มันจะเกาะ พอเกาะแล้วถ้าเป็นมือใหม่นะครับ มือใหม่ที่พ่นนะครับ พ่นเปียกโชกเลยนะครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันไม่พอมันไม่พอต้องพ่นอีกพ่นอีกอย่างนี้นะครับ พอพ่นเปียกโชกนะครับ มันกินไม่ทันหรอกครับเพื่อนๆ พอมันกินไม่ทันนะครับ มันปลดปล่อยไม่ทันนะครับ มันก็จะค่อยๆซึมนะครับ ซึมลงมานะครับ ซึมลงมา ก็มาเนี่ยมาออยู่ตรงปลายใบนะครับ เนี่ย มันก็จะทำให้ ปลายใบไม้ของเราเนี่ยต้นไม้เนี่ยใบทุเรียนนะครับ มันจะเป็นใบไหม้ตรงนี้นะครับ มันจะไหม้ พอไหม้มันจะเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับ เป็นคลื่น พอไหม้แล้วนะครับฝนตกมาหรือว่าเชื้อราในอากาศ มันอาจจะลงมานะครับ มันจะเริ่มเข้าแล้วครับ พอมีไหม้แล้วมันจะมีเชื้อราเข้ามานะครับ มันจะไหม้นะครับ ปลายใบไหม้ มันก็เป็นอาการของการเค็มปุ๋ยนะครับเพื่อนๆที่สวนผมไม่ทำนะครับ ไม่พ่นบ่อยนะครับ ไม่พ่นบ่อย เรื่องทางใบผมไม่พ่นบ่อยนะครับ นานๆผมจะพ่นให้ทีนะครับ ถ้ามีจุดเหลืองๆนะครับ จุดเหลืองๆขาวๆเนี่ยก็จะ ไม่ถึง 50% ผมไม่พ่นนะครับเพื่อนๆเนี่ยมันก็หายไปเองนะครับเนี่ยแต่ก่อนมันมีนะครับ มีหลายใบเนี่ยมันก็หายไปนะครับ ใบแก่ใบอะไรมันก็หายไป ใบอ่อนมันก็มีบ้างนะครับ มีบ้าง ถ้าไม่ถึง 50% ผมไม่พ่นนะครับ นี่ครับ นี่ใบอ่อนต้นนี้นะครับนี่ เนี่ยเพื่อนๆดูนะนี่ อย่างนี้นะครับ เนี่ยถ้าดูไม่ดีไม่เห็นนะครับ เนี่ยมันจะมีเหลืองๆข้างในนะครับนี่ เนี่ยนะครับเหลืองๆโฟกัสไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยหลังใบไม่มีอะไรแสดงว่าไม่ใช่เพลี้ยเข้านะครับ เพื่อนนะนี่นะ นี่ครับวันนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับ เพื่อนๆทุเรียนมือใหม่ระวังนะครับเกี่ยวกับการพ่นปุ๋ยทางใบหรือว่าพ่นอาหารเสริมธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ถ้าพ่นเยอะๆเนี่ยมันมีปัญหานะครับ เพราะว่าปลายใบไหม้แล้วเชื้อราเข้าเนี่ยมันแก้ยากนะครับ กว่ามันจะได้ยอดใหม่ออกมาเนี่ยมันก็นานนะครับทุเรียนนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับคนเกษตรมือใหม่ คลิปยาวมาแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ